ดูดวงรายปักษ์ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน ทางด้านการงานเป็นช่วงที่คุณจะรู้สึกว่างานค่อนข้างหนักขึ้นกว่าเดิม งานหลายอย่างได้ตกมาอยู่ที่คุณ โดยที่คุณไม่ได้ขอร้องเลย นอกจากนี้ต้องระวังการมีปัญหากับหัวหน้าหรือผู้ใหญ่ เขาจะมีความจุกจิกในเรื่องงานของคุณ ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด เพราะงานไม่เสร็จและแก้ไขบ่อยมากขึ้น ทางด้านการเงิน ในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณจะต้องจ่ายหนี้ก้อนใหญ่ๆ หรือเป็นการปิดหนี้บางก้อนไป ซึ่งคุณจะเครียดเรื่องเงินอยู่ในระยะหนึ่ง แต่หลังจากนั้นจะเริ่มดีขึ้น ส่วนรายรับของคุณนั้นยังคงมีเข้ามาเรื่อยๆ ทางด้านความรักสำหรับคนโสด ในช่วงนี้คุณอาจเริ่มชอบเพื่อนของคุณขึ้นมา อยากจะขยับสถานะ แต่ยังไม่กล้าบอกออกไป ถ้ามีคนคุยอยู่แล้ว ความสัมพันธ์จะยังไม่คืบหน้าอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในช่วงนี้คุณต้องระวังว่าความสัมพันธ์ของคุณและคนรักจะเหมือนเพื่อนกันมากกว่า ไม่ค่อยหวาน ไม่ค่อยเข้าใจกัน ทางด้านสุขภาพ ระวังอาการออฟฟิศซินโดรม ปวดคอ และไหล่